คนสวย พาครอบครัวมาเที่ยว หนองปลาบึก
สวย สวย ย่าน้อยอะ เก่งจังเลย
อันนี้มายืนตรงนี้ลูก มายืนตรงนี้ลูก
บ้านหนอง หมู่ 3 ตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย
ยืนให้อาแม่ถ่ายให้ลูก อ่ะ ยิ้มด้วยลูก
เอาเว้ย เอาบังหน้าเปิดหน้าให้น้อย
วิวสวยๆ
เอามือออกจากหน้าหน่อยลูก
คนสวย
เอามือออกจากหน้าหน่อย
หลานสาว
ทำอย่างนี้ ทำไกลๆ อย่างนี้
เอามือออก เอามือออก
ทำไกลๆ อย่างนี้
เอามือออก เอามือออก
ทำอย่างนี้ไกลๆ
เออ แบบนั้นแหละ โอ้ย สวยแล้วแบบ
อ่ะ ดูทางนี้ ดูกล้องลูก ดูกล้อง
เฮ้ย โอ้ย สวยมากๆ อ่ะ
อ่ะ ยืนตรงๆ ลูก ยืนตรงๆ เออ ทำอย่างนั้นแหละ ทำอย่างนั้นแหละ
สวยไหม
ยืนเฉยๆ ยืนเฉยๆ
อ่ะ ยืนดีๆ
แม่ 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 ไป ไปยืนไป ไป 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 เข้าไป เข้าไป ไป มานี่ มานี่ มาถ่ายกับย่าลูก มาถ่ายกับย่าเร็ว ถ่ายกับย่า ถ่ายกับย่าเร็ว ถ่ายกับย่า
ถนนเส้นหนองคาย ปากชม เมืองเลย จุดชมวิวแม่น้ำโขง หนองปลาบึก มีบันไดลง มีเรือเล่นน้ำ ภูเขาฝั่งประเทศลาวพี่น้อง นี่ไง แม่น้ำโขงแห้งส่ำใด มีตั้งแต่โขด น้ำไหลอยู่ไส เดินเรือแบบใด <laughs> โอ้ย มาแห้งคักเลยน้ำโขง อันนั้น สปป.ลาว ฝั่งโน้น ภูเขา
ครับ ตัวยาดีนะครับ แก้ปวดหลังปวดเอว ปวดขาปวดหัวเข่า
พูดอะไรจ้อยๆ นี่ใครน้อยเนาะ ใคร
ใคร บอกย่าสิ
เนาะ พูดจ้อยๆ นี่ใครเนี่ย หนูชื่ออะไรเอ่ย เห็นไหม เห็นไหม เขาจะขึ้นเรือ เขาจะข้ามไปฝั่งลาวแล้ว
ไหน
นั่นไงข้างล่าง นั่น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 
ธรรมชาติที่สวยงาม
นี่
ข้ามฝั่งลาวแล้ว
มา พอเจ้า
เพราะมันมีหมู่บ้านอยู่ที่ฝั่งนั้นก็ได้เนาะ
มาหาเจ้าอย่างเดียว
มีหมู่บ้านเล็กๆ อยู่ฝั่ง สปป.ลาว
ภูเขา
มาถ่ายรูป
ภูเขาสวยงาม
จุดชมวิว
มา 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 มา
ทางด้านฝั่งทางบ้านเฮากะเป็นภูเขาคือกันพี่น้อง
แปลว่ายังไงเนี่ย
ฝั่งไทยเฮา เออ
พูดให้ฟังหน่อย
ภูเขาเลย
เนี่ยทำอย่างเงี้ยแปลว่าอะไร
เรือมันอยู่ไกล
อะไร
เรือมันอยู่ไกลๆ
เรืออยู่ไกลๆ